ปกติเราแจกหรือว่ายังไงครับผม
แจกค่ะก็คือตอนนี้ เรา เป็นนั่นเลยแล้วก็เม็ดมันก็จะแตกในพื้น
อืม
มันก็จะเป็น เบี้ยอีกต่อไปอะนะ
ครับ
เนี่ย เป็นแล้ว
ครับ
วันนี้ก็เตรียม วันนี้ทั้งหมดไอ้ตัวนี้เรามีอยู่ที่เนี่ย3ชื่อมันถูกต้องเลยนะ เลยเอาเป็นชิ้นบางๆเล็กๆมันก็เลยไม่เกิดเหมือนเพื่อนไงเพราะว่าเพื่อนก็หาง่ายไงตัวนี้หายากมาก
อืม ครับ
ว่าหน้าที่ของศูนย์ฝึกนี้เป็นหน้าที่ที่ เพาะขยายพันธุ์แล้วก็มีการวิจัยทดลองพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันมีนโยบายจากส่วนกลางมาสำนักงานกศน.แจ้งมา มีหนังสือมาเราก็เพาะอีกเพิ่มเติมขึ้น เราไปหาพันธุ์จากข้างนอกมาด้วยเช่นแถวสุรินทร์แถว สกลนครแล้วก็อรัญญประเทศ จังหวัด สระแก้วนะคะเราได้มารวมฟ้าทลายโจรของเรานี่ 4,600 กล้าพันธุ์นะคะเราก็แจกแล้วก็มีฟ้าขมิ้นขาวมีขมิ้นชัน มี มะขามป้อมด้วยนะคะแล้วก็มีพวกตะไคร้หอมตะไคร้บ้านนะคะ
ครับ
คือที่เป็นสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาเตรียมการไว้เราแจกไปที่จังหวัดมุกดาหารก่อนเพื่อนเลยนะคะเพราะว่าจังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนที่ศูนย์ฝึกรับผิดชอบหลังจากนั้นก็ไปจังหวัดนครพนมนะคะตามรับผิดชอบแล้วก็ตามไปด้วยจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ อุบลราชธานีนะคะยังมีอีก3จังหวัดที่เราจะต้องจำหน่ายแจกจ่ายต่อไปนะคะตอนนี้เราก็เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิดไม่สามารถจะออกนอกจังหวัดไปได้ก็จะมีจังหวัดเลยจังหวัดบึงกาฬแล้วก็จังหวัดหนองคายเพราะฉะนั้นกล้าพันธุ์ที่เรามีอยู่ขณะนี้เนี่ย ยังเหลือฟ้าทลายโจรอยู่ 3,400 กว่ากล้าพันธุ์แล้วก็ยังมีขมิ้นชันยังมีขมิ้นขาวยังมีกระชายอยู่เมื่อเรามอบให้กับจังหวัดที่รับผิดชอบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเตรียมให้ประชาชนทั่วไปที่ walk in เข้ามาแต่ไม่ได้ว่าจะเยอะนะคะเพื่อคนละต้นสองต้นเพื่อจะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อ นะคะใช่ค่ะ
แต่ เพราะว่าบิดจวน ผู้ว่านะครับ อยู่ด้านในหรือว่าอยู่ข้างนอก ครับครับ
น้ำก็จะดีคราวนี้ก็ขยายพันธุ์ได้เยอะ ต้นหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลักพันนะ หลักพันนะ ลงมาแถวเนี้ย2 เดือนได้มั้งคนนี้ กำลังออกดอก ไม่น่าจะเกิน2 เดือนไหม ไม่น่าจะเกิน2 เดือน โอ้นี่กี่ต้นทั้งหมดตรงนี้กี่ต้นเนี่ย ไม่มีใครนับให้เนาะ เอามาจากสุรินทร์ข้างในนี้เตรียมพร้อมนะเตรียมตัวเลย
เอาเลยครับมาเลย
แม่พันธุ์ทั้งหมดตรงนี้นะเป็นแม่พันธุ์พอมีหัวมาปั๊บเนี่ยถอนแล้วก็สามารถที่จะเอาหัวไปแพร่พันธุ์อีกแล้วกำลังพี่แล้วขิงข่า
อืม
ฟ้าทะลายโจรเหมือนกัน ตรงนี้เป็นแม่พันธุ์
ครับ
ค่ะ
อืมอืม อ๋อกระชายจะเป็นแดงๆตรงต้นโคนต้นนะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ประมาณ4 เดือนนะคะ
อืม
ลงหัว
ครับ
เอาไปขายไงเข้าไปขาย